สีแสดสีแสด
เอากลางอยู่นี่เหรอก
ลางนี่ค่ะสีแสด
โอ้
แสดไหมคะแสดไหม แสดไหมลูกแสดไหม นี่ค่ะสีแสดอยู่นี่ ไปอีกไปอีกค่ะ ลุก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 เออแม่นแม่นแม่นไป แม่นกูแม่น
อย่ามานั่งนี่เลย
ถอยได้ไหม เนี่ยตรงกลางเลยอืม ไปนู่นเลย
โตไม่กลางนะ
ตัวโตดีๆลูกโตโตโตข้างหน้า
ทำไมไม่กลางวะก็กลางวะ
ห้ามให้โดนแดดนะ ลากตูดขวาหน่อยลากตูดโตไหมอ่ะขยับขวาหน่อย
มามา
เฮ้ยมาขับมาดิ
<laughs>
ชาลีชาลีชาลี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เชียร์ สามคนคนสร้างชาติ สร้างนักปราชญ์คนดีศรีสยาม สร้างสายใยพี่น้องแสนงดงาม สร้างตำนานในนามแม่สายประวัติศาสตร์
ราชาโรงเรียนห้าหกเจ็ดแปด
เรียนดี มีอนามัย น้ำใจประเสริฐ และด้วยวินัย ขออัญเชิญพระเพลงประจำสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มวลเราเหล่าแม่สายปฏิศาสตร์ ใจองอาจยุติธรรมน้อมนำไว้ มาว่าตาหน้าเพื่อการเดินไทย เชิดชูไว้ให้ขึ้นชื่อลือชา เรารักแห่งสถานการศึกษา เราบูชาเถิดรักศักดิ์ศรี เรายึดมั่นกตัญญูสามัคคี ใครยังดีขอสู่สุขตาย มวลเราเหล่าแม่สายปฏิศาสตร์ ใจองอาจยุติธรรมน้อมนำไว้ มาว่าตาหน้าเพื่อการเดินไทย เชิดชูไว้ให้ขึ้นชื่อเลือลือชา และเราเห็นและเราดีกีฬาเลิศ และมาเจอเกี่ยวพาความสดใส นักกีฬากล้าแข่งด้วยแรงใจ โดยถวายที่พักและโรงเรียน ศิลปินถิ่นไทยนี้ วางทำนองดนตรีดุริยางค์สวง สี่สิบแปดเอกกิจจับสลับกัน ทรงสร้างสรรค์นิพนธ์อันนิรันดร ขอเชิญพระเพลงพระราชนิพนธ์อันทรงเกียรติ ได้ลง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้ยินเสียงเราดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยวันได้สบายเสียงบรรเลงขับเพลงภาษา จากเสียงพิบาลตาหนักสดใจ แต่ยามมาแสงทองส่อง ฉันคอยมองตรงฟ้าเดินลำไหล ลมโบกมา นา
ลงสนามสามสี่
ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงเอาชัยไม่ได้ใคร เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนของเพื่อจิตใจของเราได้ของมาเป็นหนึ่งเหนือใคร สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สู้เขาห้าหกเจ็ดแปด
สู้เขา เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา สู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา
ใครจะมาใครคน
ไป